นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นั่งลงได้ค่ะ อันนี้นักเรียนทุกคนเตรียมหยิบบทเรียนขึ้นมานะคะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ นักเรียนลองอ่านสิคะ เก่งมากค่ะเก่งมากนี่คือคำขวัญของปปช.เคยได้ยินไหมคะคำว่าปปช.ปปช.แปลว่าอะไรเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะนี่ปปช.เป็นตัวย่อเขียนอย่างนี้นะคะนี่ปจุดปจุดชอย่างนี้ แปลว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ การทุจริตคืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ทุจริตคืออะไร เก่งมากการโกง ใครเคยโกงบ้าง เกิดมาใครเคยโกงบ้าง ไม่มีใครเคยโกงเลยนักเรียนห้องนี้ไม่มีใครเคยโกงเลยใช่ไหมคะแล้วหนูเคยเห็นคนโกงไหมคะ เคยอยู่แถวไหนคะคนโกงอ่ะ เห็นที่ไหนคะ อ่ะให้นักเรียนเขียนลงไป ว่าหนูเคยเห็นคนโกงที่ไหนอ่ะเขียนลงไป นะเดี๋ยวคุณครูจะเดินตรวจดูนะ เขียนลงไปเลยได้ไหมคะ ไหนใครเสร็จแล้ว ไหนคุณครูดู โอ้ได้คนโกงมาเต็มเลย แม่ไปเอาของหน่อยนะลูกนะ
ครับ
รปภ.คะ ช่วยเปิดประตูหน่อยค่ะ ลืมของค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปลูก ไม่มีคนเลย ดนัย นั่งรอแม่ตรงนี้ก่อนนะลูก แม่จะไปเอาของที่ลืมไว้อย่าซนนะ ไปไหนล่ะ
แม่ครับผมหิว
ฮะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้ทาน
ครับ
รอตรงนี้นะ
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับครู
ไม่มีอะไร เดี๋ยวล็อกประตูโรงเรียนให้เรียบร้อยและกลับบ้านไปได้เลย
ได้ครับ
มาแล้วลูก ทำไมล่ะลูก ดนัยไม่ชอบดื่มนมเหรอ
ผมชอบดื่มน้ำหวานพวกน้ำอัดลมมากกว่านะครับแม่ อร่อยดี มีหลายรสหลายสีด้วย
แต่พวกน้ำหวานพวกน้ำอัดลมที่ลูกพูดน่ะ มันหวานมันอร่อยก็จริงนะลูกแต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยมีสารอาหารอะไร สู้นมไม่ได้
แล้วนมมีประโยชน์กว่ายังไงเหรอครับแม่
ดนัยอยากเป็นนักฟุตบอล ทีมชาติไหมลูก เห็นไหมนักฟุตบอลน่ะเขาเก่งไหม
เก่งครับ
เก่ง รู้ไหมว่าเขาดื่มนมทุกวัน เพราะการดื่มนมเนี่ยมันทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นแล้วก็มีกำลังในการไปซ้อมฟุตบอลมันมีประโยชน์มากมายเลยนะลูก
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ
ครูสมหมาย เวลาคุณตรวจของนะครับ ทำเป็นมองเห็นมั่งไม่มองเห็นมั่งก็ได้ ไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากนักตรวจมันผ่านๆก็พอครับ
นมเนี่ยมันยังมีรสชาติหลายๆรสชาติให้เราเลือกด้วยเดี๋ยวนี้ดนัยก็ลองดูสิมันอาจจะมีรสที่ดนัยชอบแล้วมันอร่อยมากก็ได้
ครับงั้นต่อไปนี้ผมจะดื่มนม ผมจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกเลย
โอ้เย่ดีใจจังเลยงั้นดื่มเลยลูก ดื่มเยอะๆนะเดี๋ยวแม่มาแม่ไปเอาของที่ลืมไว้ก่อนนะคะลูก
ครับ
นั่งตรงนี้นะครับ
นมที่เราเอามาเนี่ยวันหมดอายุมันก็พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละครับ และอีกอย่างไอ้ลังบางลังอ่ะ ผมเอาลังเปล่ามาให้ ของมีที่ไหนกัน
ผมว่าก็ดีนะครับ จะได้มีเงินทอนเยอะ
<laughs> นี่ครับถ้าคุณยังอยู่ในโอวาทของผมแบบนี้อีก ผมจะมีเงินอย่างเงี้ยซองอย่างเงี้ย มาให้คุณใช้เรื่อยๆเลยครับ
ๆขอบคุณครับ
ครับ แล้วต่อไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่โครงการเรื่องนมนะครับ ต่อไปจังหวัดทั้งจังหวัด ก็ต้องเป็นของเรา
โอ้โห
คุณไม่ต้องโอโห เพราะว่าผมกำลังยัดใต้โต๊ะให้นักการเมือง ชุดใหญ่ เพื่อจะทำในระดับภูมิภาค
มันก็ดีนะครับ ถ้ายังเป็นความลับอยู่อย่างเนี้ยต่อไปโครงการนมโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยต้องอยู่ในเครือข่ายที่ผูกขาดของคุณธนาแน่ๆเลยครับ
แล้วเรามาแบ่งเงินกันแบบนี้มีเงินใช้กันเรื่อยๆเลยครับไม่ขาดมือ
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็ดีนะครับเพราะรายได้ ดีกว่าสอนเด็กๆเยอะเลยครับ
จริงครับ
<laughs>
<laughs> ครับทำงานดีๆครับเดี๋ยวมีไปเรื่อยๆครับ ครูสมหมาย ผมว่าไม่ใช่เราสองคนแล้วล่ะที่รู้เรื่องนี้
จะไปไหนครับ จะไปไหนครับครูปานี
คือฉันลืมของนะคะ ก็เลยแวะมาเอา ไปก่อนนะคะ
เมื่อกี้ไม่ใช่คุณได้ยินเราสองคนคุยกันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
อย่าโกหกผมเลยครับครูปานีครับ เรื่องที่เราคุยสองคนนะผมไม่อยากให้ใครรู้
ใช่ค่ะ ฉันได้ยินคุณสองคนคุยกัน แต่ คุณสองคนจะทำแบบนั้นน่ะ คุณไม่คิดถึงเด็กตาดำๆบ้างเหรอคะ คุณไม่สงสารเด็กบ้างเหรอคะ
คนเรามันต้องกินต้องใช้ครับครูครับ
แต่ที่ฉันได้ยินน่ะ มันเหลือกินเหลือใช้แบบผิดๆนะคะคุณครู
เอาอย่างนี้ผมเสนอเงินให้คุณใช้ถ้าคุณปิดปากเงียบ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงสิ
อย่าคิดนานสิครูปานี
คุณสองคนจะไม่ทำอะไรฉัน
ครับ
แล้วก็จะแบ่งเงินให้ฉันใช้ด้วย
แบ่งเลยครับ
การทุจริตคืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ทุจริตคืออะไร เก่งมาก การโกง และหนูเคยเห็นคนโกงไหมคะ เคย อยู่แถวไหนคะคนโกงอ่ะ
อย่าคิดนานครับครูครับ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกค่ะ คุณสองคนไปถึงครูไปถึงอบต.ไม่รู้จักมีจิตสำนึก ถ้าคุณทำแบบนี้ไปอ่ะเด็กๆกินนมไปแล้วท้องเสียคุณจะว่ายังไงคะ เรื่องนี้ ต้องถึงหูครูใหญ่
เฮ้ยคุณจะไปไหน ไปไม่ได้ครับ วันนี้ต้องคุยให้รู้เรื่อง เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
แล้วถ้าเกิดครูปานีเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยกับพวกเราเนี่ย เราจะทำไงดีครับ
ครูสมหมาย ถ้าแกไม่เล่นกับเรา ผมอยากให้คุณทำให้มันดูเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ให้เสียชีวิตปิดปากไปเลย ถ้าเรื่องนี้ มันรู้แม้แต่คนคนเดียว นอกจากอดเงิน เราสองคน ติดคุกหัวโตแน่
ครับ
นาย แกมัดให้แม่หน่อยลูก ได้ไหมลูก อีกนิดนึงได้ รีบหนีลูกนี่ทางนี้ เร็วลูก เฮ้ย ไหนอะปิดหน้าต่างก่อน ช่วยแม่ปิดด้วย อยู่ตรงนี้นะลูกรอตรงนี้ก้มลงไปก้มลงไปอย่าเงยขึ้นมานะ เงยขึ้นมานะรอแป๊บนึง
แม่เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมครูสมหมายถึงไล่ปาแม่ แม่